Previous episode of Wake Up Bright Channel.
ถ่ายตอนนี้เลย เดี๋ยวขออาบน้ำไปทำงานก่อนครับ ตอนนี้ บ่าย 3แล้วครับ <laughs> กูยังนอนอยู่เลยครับ
All around me are familiar faces, worn out.
เจอกันนะครับ นี้ครับก็ เป็นเวลา บ่าย 3:10 นาที จากที่เพิ่งตื่นเมื่อกี้ ก็กำลังจะไปอาบน้ำเฮ้ย กำลังจะไปทำงาน ตื่นสายไปนิดนึง ขอเป่าผมแป๊บนึง มีคน request ว่า อยากรู้ว่าหนึ่งวันทำอะไร เอาตั้งแต่เช้า แต่เช้าคงไม่ได้เพราะตื่นก็บ่าย 3แล้ว เดี๋ยว ให้ไปดูว่า ไอ้ทำงาน ทำอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูเลย
Check it, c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 heck it.
ครับก็ <coughs> ตอนนี้เราก็กำลัง เดินไปขึ้น tram ครับ หลังจากออกคอนห้องมา แล้วก็อยู่ที่เมลเบิร์นเซ็นทรัลครับ ขออะไรเฮียไอ
Когда же он стрельнет? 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 Ёб.
ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านนะครับ อย่างแรกที่ เราเข้ามาต้องดูก็คือ prep นะครับ prep list prep list นี่ครับ เราก็จะต้องทำ prep list ให้เสร็จนะครับ วันนี้ ช่วงนี้โควิด ร้านเปิดแค่ตอนเย็นครับ ปกติ จะเปิดตอนเช้า เราต้อง prep ตอนเช้า แล้วก็ service ตอนเย็นครับ เดี๋ยว ไปเริ่ม prep เลย
Это раз, два, три, четыре, есть контакты. И рано или поздно ты повесишь плакат, на котором моя ебало плюс один мой squad. Пизданутейшие лайвы, на которых sold out. И все деньги мира, что летят мне прямо в карман. И я заслужил это за полжизни, что оторвал.
ตอนนี้นะครับเราก็จัด section กับ prep เสร็จแล้ว เดี๋ยวตอนนี้เหลือรอออเดอร์มา แล้วก็ service เดี๋ยวจะถ่ายแบบเป็น timelapse ให้ดูแบบ เร็วๆ เพราะว่าถ้าถ่ายนานมันจะนานไป ตอนนี้เวลา6:30 5:30 เดี๋ยวเราจะเสร็จประมาณ3 ทุ่ม เดี๋ยวจะให้ดูว่าตอน service ยุ่งขนาดไหน แต่วันนี้อาจจะไม่ยุ่งมาก เพราะว่าดูจากทรง น่าจะเงียบอยู่ครับ เดี๋ยวไปดูคลิป timelapse เลย นี่ครับก็หลังจากเมื่อกี้ service มันยุ่งไปหน่อย <laughs> เลยไม่ได้ถ่ายคลิปครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา กี่โมงแล้วบ้างพี่หมอ ทุ่มหนึ่ง ทุ่ม 15เราก็เดี๋ยวมาดูล้างจานแทนนะครับ เมื่อกี้ไม่ได้ดู service เราก็จะล้างจานเอง ปกติจะมีคนล้างจานครับ แต่ว่าวันนี้เราอยู่แค่สองคนต้องทำเอง เดี๋ยวมาดูจะล้างจานโชว์ให้ดูครับ
Последний айфон, и что там, блять, еще модно, мне похуй. Я сам себе мода, а ты продолжай там палить свои тренды.
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็ล้างจานเสร็จไปครึ่งหนึ่งครับ เดี๋ยวเหลืออีกครึ่งหนึ่ง ซึ่งรอตอนปิดร้านเดี๋ยวเราค่อยล้างทีหนึ่ง ตอนนี้วิธีต่อไปก็คือเราต้องจด prep เช็คของครับว่าของอันไหนขาดอันไหนหมด แล้วจดใส่กระดาษ แล้วก็แปะไว้ข้างหลังนี้ครับ เพื่อคนที่เข้า shift ต่อไปจะได้รู้ว่าต้องทำอะไรต้องเตรียมอะไรนะครับ เดี๋ยวขอตัวไปจด prep แป๊บหนึ่ง
Он просто заебался.
วันนี้เป็นไงบ้างครับไบร์ท
ก็ถือว่าไม่ค่อยยุ่งมากครับ แล้วตอนนี้เราก็เตรียมตัวล้างจานเก็บของทุกอย่างครับกลับบ้านครับ แล้วก็เหลือล้างจานกวาดพื้นถูพื้นครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะกลับบ้านต้องไปทำอะไรต่อ ต้องไปถ่ายรีวิวก๋วยเตี๋ยวต่อคืนนี้ แล้วก็มีรีวิวเบียร์อีกครับ
คอนเทนต์เยอะนะครับวันนี้
เดี๋ยวต้องรอติดตามต่อไปครับ แต่ว่าวันนี้จะเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับวันหนึ่งทำอะไรบ้าง แต่ว่าก็เป็นครึ่งวันดีกว่า เพราะว่าตื่นก็บ่าย 3 ครึ่งวันฮะ
ได้ข่าวว่าคุณเป็นคนเจ้าบทเจ้ากรเนี่ยครับ
ทั้งหมดเจ้ากรเหรอ
ผมอยากฟังสักหนึ่งบทหน่อยครับผม
บทหนึ่งบทแล้วครับ ก็รักมีให้เธอเท่านั้นทะเลกลับโดนเทเหมือนน้ำยาล้างจานพัมพัมพอใจแล้วครับ เดี๋ยวเอานี้ดีกว่าต่อนี้จะเดี๋ยวจะใส่มุกลงไป มุกเสียวๆลงไป มุกวันละเชี่ยมุกไอ้สัสอันนี้จุกรูอันนี้ไม่ได้เตรียมครับไอ้เหี้ยจุกรูเลยไม่แตกด้วยเขาคงไม่ชอบ เดี๋ยวเราจะใส่พยายามใส่มุกเสียวๆลงไป มุกวันละคำแล้วกัน โอเคปะเดี๋ยว
วันละคำด้วย
ขออนุญาตล้างจานต่อกันครับ
ต้องรีบล้าง <laughs> เหมือนเขาจะไม่ชอบ
เขาคงเห็นว่าเราเล่นกัน <laughs> จุกรูเลย ไปครับ ขอรีบก่อนครับ เดี๋ยวเจอกันครับ
Чекай, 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 чекай. Развлекаясь, Lil Big Planet. Записал бомбу, она has been planet. Ёбаный Ургант, бери меня.